จำได้เลยเป็นวันที่ประมาณสักเดือนมีนายอดขายตกไป 50%
โอ้โห
แล้วเราก็มีขนมประมาณเกือบ 300 ชนิดนะคะ
ครับผม
Product Hero เราเลยอยู่ตรงนี้เลย
ไหนคะไหนคะ
ก็คือนี่ทอฟฟี่
กำลังเลือกซื้ออยู่เลย
นี่ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่คือตำนานนะพี่น็อต
เค้ก อืม
ก็จริงๆเราตั้งมาตั้งแต่ปี 2529 นะคะ
ค่ะ
ครับผมครับ
เฮียอาจารย์เจี๊ยบนี่เป็นรุ่นที่
ค่ะค่ะ
2 แล้วนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ที่มาดูแลตรงนี้ สมัยนั้นเนี่ยมีการนำพวกเมล็ดธัญพืชชนิดต่างๆ
อืม
มาลองทำกับขนม ปรากฏว่าตัวที่ทำแล้วไปได้ดีก็คือตัวทอฟฟี่เค้ก
โอ้ วันวันหนึ่งผลิตกี่ชิ้น
ประมาณ 700 ถาด ถาดหนึ่งได้ 45 ชิ้น
สร้างรายได้ให้กับมหาลัยเนี่ยปี
ฮะ
ก็
เท่าไหร่
ปีล่าสุดเนี่ย 116 หลัก
ค่ะ 116 ล้าน พี่
กว่าจะมาถึงวันนี้มันต้องผ่านเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะฮะ
จำได้เลยเป็นวันที่ประมาณสักเดือนมีนายอดขายตกไป 50%
โอ้โห
เราคิดเหมือนกันเหมือนกับธุรกิจอื่นว่าเอ๊ะจะไปต่อหรือจะเอายังไง
อาจารย์มีวิธีแก้ยังไงกลับมาคะ
ใช่ค่ะ เราเคยไปเห็นโครงการแล้วก็กิจกรรมที่ดีมากๆของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ค่ะ
ชื่อว่าโครงการ NEC
อืม
เป็นโครงการสำหรับผู้ประกอบการใหม่พอจบการอบรมอันนั้นก็ได้แนวคิดแล้วไม่ว่าจะเป็นแนวคิดทฤษฎีการทำโมเดล Canvas การตลาดออนไลน์หลังจากนั้นเราก็ได้มาเข้าโครงการที่ชื่อว่า GA หรือว่า Genius Academy คือพี่ไปเข้าเรื่องของห้อง
GA
Lean
ต้องเลย
มันก็จะเป็น Lean Business Canvas โครงการนั้นเนี่ยเราก็ได้เอาแนวคิดในการ Lean องค์กร
อืม
Lean ให้มีประสิทธิภาพที่สุดพอเราจบ GA ปั๊บเนี่ยทางดีพร้อมเองเนี่ยก็จะมีโครงการเข้ามาเรื่อยๆ อยากจะให้กำลังใจกับเพื่อนๆผู้ประกอบการนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นที่เราคนเดียวเกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยและอย่าลืมนะคะว่าเรายังมีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะที่เขาอยู่ข้างๆเราเป็นเพื่อนเรานะคะขอขอบคุณลูกค้าแล้วก็ทีมดีพร้อมและน้องๆทั้งสองท่าน
อืม ค่ะโอ้ดีขอบคุณมาก
ครับผมขอบพระคุณอาจารย์